สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ คลิปนี้พามาทำแกงหน่อไม้ทานกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือหั่นหน่อไม้ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นใส่หม้อค่ะ เติมน้ำเปล่าให้พอท่วมหน่อไม้นะคะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้าๆกันนะคะ ให้เกลือกับหน่อไม้เข้ากันเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือให้น้ำขมของหน่อไม้ออกนะคะ หรือไม่ก็ทำให้ เนื้อหน่อไม้นุ่มนะคะ ล้างใบยานางเลยค่ะ แล้วตามด้วยแช่ข้าวเหนียวนะคะ แช่ข้าวเหนียวในน้ำเปล่า จากนั้นก็ รอให้ข้าวเหนียวนิ่มก่อนนะคะ แล้วนำมาตำรวมกันกับใบยานางค่ะ ข้าวเหนียวจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาแต่เนื้อ เอาแต่ข้าว ข้าวเหนียวนะคะ ไม่เอาน้ำนะคะ แล้วก็ตำรวมกันเลยค่ะ คั้นเอาน้ำออกมา ต่อไปเป็นการเตรียมเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีตะไคร้ หอม หัวหอม กระเทียม พริกแห้งค่ะ อันนี้เราคั้นน้ำใบยานางมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเทลงในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ตั้งไฟกลางนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไป อันนี้เป็นตะไคร้สับนะคะ ตะไคร้สับแล้วก็ทุบใส่ลงไป จากนั้นตะไคร้หั่นฝอย พริกแห้ง หัวหอม แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่พริก พริก ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตำรวมกันจะได้แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ คนให้เข้าเข้ากันนะคะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้เลยค่ะ ใส่ลูกโดดด้วยนะคะ ลูกโดดก็คือพริกสดค่ะ ประมาณ สี่ห้า เม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ ปลาหมึกเลยค่ะ ปลาหมึกสามตัวนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ อ๋อ ลืมใส่ <laughs> ลืมใส่ไอ้นี่ด้วยค่ะ ไอ้ ไอ้ใบ ใบอีตูนะคะ ผักอีตูใส่ไปลงไปด้วยนะคะ ผักอีตู ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ต้มเสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ นี่แหละค่ะ สูตรแมลงปอ Channel ทำกินเองทุกวันทุกวันนะคะ ช่วงหน้าหน่อไม้ เราก็จะทำแบบนี้ทาน ลดไขมันลดความอ้วนด้วยนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ